โอเคพร้อมยัง จะหานะ
พร้อมครับ
มีเวลาหา4 นาทีเหรอ
ใช่ครับใช่ เอางี้เดี๋ยวผมคอยผิวปากให้แล้วกัน <laughs> ไม่ต้องแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้าน
เรียบร้อย
เสียงอะไรวะแถวนี้ เฮ้ย
เสียงไม่คนมั้งพี่
เสียงอยู่แถวเนี้ย
ไม่น่าใช่
ไม่รุดไม่มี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 
เอ้า
ไม่เลยพี่ไม่เลยพี่ไม่เหลือเลย
ข้างบนหัว เดี๋ยวฟังก่อน อันนี้เปล่า ฮันแน่ฮันแน่ อ้าวไม่ใช่ อันไหนวะ เอ้าไม่ใช่เหรอ
อย่าขำดินนท์อย่าขำ
<laughs>
สุดเนียน
ตอนแรกพี่นึกว่าอันนี้นะ เหลือกี่คนสองคนเหรอคนเดียว
สามครับสามสาม
โอ้ชัดเลย <laughs> แถวนี้แหละ เอ้า
ขนลุกขนตูดลุก
จบยัง เหลืออีกเหรอ
คนสุดท้ายครับคนสุดท้าย
แน่ แน่ ขอบคุณม่อนทีวีครับที่สมัครเข้าไปเอาแกงขอบคุณนะครับ เฮ้ยใครเป็นคนหาอ๋อโปนนท์ โปนนท์
เก็บ
อ๋อพอออกจากตรงนี้ก็จะแปลง ร่างไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
จะฟังแค่เสียงพอไม่ดูไลฟ์
<laughs>
อุ้ยอะไรเดินอยู่อะอะไรเดินอยู่อะ
วันนี้แวะมาฟอร์ดไนท์ก่อน เพื่อให้ แฟนๆไม่คิดถึง จังหวะนี้ครับไอตัวปลาครับกำลังมองด้อมๆมองๆอยู่ครับ กำลังหมุนรอบตัวครับจังหวะนี้ครับ โอ้มันโยกหัวครับมันโยก
โยกหัว
เอ้ย
หัวอันแน่ จังหวะนี้ครับเล่นห่วงฮูลาฮูป
บ๊ายบาย
นนว่างเนาะ
อ้าวไม่ใช่
<laughs> ว่างนน
เดาผิดครับ ไอ้ปลาครับไอ้ปลา
เอาแล้วมืดแปดด้านแล้วนนท์เอาแล้ว
เดี๋ยว จับทำปลาร้าเลย <laughs>
ใช่แน่นอน
ใช่แน่นอนอะไรอันแน่
อ้าวไม่ใช่
ผิดแล้วนนท์ นายมันมั่วนายมันมั่ว
เอ้ยหลักการเดามันต้องอยู่ใช่เหรอนี่ดิ
หลักการเดาขอดูหน่อยอ่ะ
นะไสยศาสตร์ไป
โชว์ฝีมือหน่อยโชว์ฝีมือหน่อย
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยคนเหลือเต็มเลยอ่ะนนท์
ไอ้เริ่มประสาทหลอนครับยิงมั่ว
เฮ้ยเอ้ย
ไม่เอาดิไม่เอาดิเอาพี่รุจก่อนเอาพี่รุจก่อนเอาพี่รุจก่อน20 วิ
ไหนวะ
19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Let's go
เอ้ย
<laughs> ชนะเฉย
เหลือพี่รุจคนเดียว
ตอนนี้ผมแรงร่างเป็นแมว <laughs> ทุกคนเห็นแมวตัวนี้ไหม ตอนนี้ผมเป็นแมวอยู่
ใครเขาก็เห็นว่าเป็นแมว
ฟอร์ดไนท์ในมือถือน่าจะไม่อัปเดตแล้วใช่ไหม
โดนแบนไปแล้ว
ไม่ละ
โดนแบนแล้วไม่ใช่เหรอ
โดนแบนแล้วครับ เพราะคนสร้างฟอร์ดไนท์นิสัยไม่ดี โกงเงิน30 บาท
เขาเห็นแก่เงิน
10 บาท
ไม่ยอมจ่ายค่าตัว
เดี๋ยวคุณนะเหมือนข่าวในประเทศ
30% ไม่ใช่เหรอ
ได้หมดถ้าสดชื่น
คุณใหญ่
โอ้โห
เฮ้ยดูพี่รุจได้ด้วย
ไม่ต้องดู ไปดูคนอื่น
กระสุนจำกัดต้องใช้น้อยๆ
หนูเผลอกดไปดูคนอื่นไปแล้ว
เฮ้ย
นี่ไง Wake Up Ruj
เสียงแถวเนี้ย
พี่รุจไม่ได้ขุดฮักสแมัชด้วยเหรอ
ใช่ซื้อมา1 ล้านบาท
ไม่ใช่เขามันโหลดฟรีไม่ใช่เหรอใน PlayStation อ่ะ
แล้วทำไมซันนี่ไม่มีอ่ะ
Adventure พี่ซันนี่เขาไม่เล่นผม
อ๋อ ผมไม่ได้เติมรายเดือนนะ
เหมือนผมเลย
มันเกมฟรีมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่
ผมจน
PlayStation Plus นะมันฟรีเลย ใช
ผมไม่รว่ยครับเรื่องเขาซื้อมาล้านบาทจริงๆเราต้องเชื่อเขา
ใช่ที่ซื้อมา1 ล้าน
แต่ทำไมกล้าใหญ่เพื่อนผมเขาไม่ต้องเสียตังค์ล้านบาทเขายังได้เลย
เย็ดเด้อ ตีมูลค่า
เอา
เขากู้มา
อาจารย์ตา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 
เอ้ยมีสัญญาณบางอย่างมีสัญญาณบางอย่าง มีสัญญาณบางอย่าง
สแกนหน่อยสแกนสแกน
ขยับทำไมอ๋อ
สแกนสแกน
ถ้าพี่ไม่ขยับผมผ่านแล้ว
ตะเกียงตกเท้าหน้า
ใครอยากเล่นด้วย 1,000 บาทครับโอนมาเลย
โอนมาให้ผมด้วย
อยู่ไหนกันเนา
ได้ครับ
โอนแล้วได้โอนแล้วได้อะไรมั่งพี่แบบได้
ะ
ได้เล่นด้วย
นอนบ้านพี่หนึ่งคืน
1เกมครับแล้วก็เตะออกจากห้องแล้วก็เตะออกจากห้อง
โอ้
เรียบร้อย
1,000 บาทลบ
จ่าย 1,000 บาทแล้วซื้อคอมพี่เลยไหมอะ
03 ตัวได้เล่นหนึ่ง
วิ่ง
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไปโดน
ลงน้ำ
เฮ้ย
เอ้ย ดำน้ำ
ไล่ล่าไล่ล่า
ไอ้ตะเกียงกลางฟ้า
อุ้ย ตะเกียงผิวตะเกียงผิว
เฮ้ย
เฮ้ยตะเกียงโคตรผิว
อยู่ไหนวะ หายหาย
ตะเกียงตัวนี้เอาเรื่อง
หายไปไหนวะ
บอกใบว่าอยู่ใกล้ทะเล
20แล้ว20 แล้ว
เบิร์ด
อยู่ใกล้ๆน้ำอ่ะ
เบิร์ดที่
เฮ้ยหลายๆคนเลย
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
เล่นฟรีได้ไหมเล่นฟรีไม่ได้ครับ
ต้องเสียตังค์1,000 บาท
ใช่ที่คนที่อยู่ในนี้เสียหมดเลย อย่าบอกใครนะว่าพวกเองไม่เสียอย่าบอกใครนะว่าพวกเองไม่เสีย
ใช่ใช่ผมเสียไปล้านบาทผมไม่พูด
ใช่อย่าไปบอกใครอย่าบอกใคร
ผมเสียไปหมื่น
ใช่
เสียตูดครับไม่ใช่
ผมเสียไปหมื่น
เดี๋ยวพี่แบ่งให้คนละ20
โอ้ยผมค้าง
โคตรสวยเลยครับพี่
นะใครอยากเล่นนะ 1,000 นะครับโอนมาเลยครับ
ค้างคนมัน
1,000 บาท
พี่ผมค้างมันแบบมันเต็มมันเล่นไม่ได้แล้ว
โอเนียนเกิน
โอเดียนเกิน
โอ้ไม่กอด
เนียนเหรอเนียนจริงๆเนียนจริงๆ
ใครหาผมเจอผมให้1,000
โอ้โห
เงี้ย
โอ้โห
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงแค่
เฮ้ยที่บ้านมีการฆาตกรรม
เสียงอะไร
บ้านต้นกล้าใช่ไหม
เสียงอะไร
หนึ่งครับ
พี่ปิดไมค์ต้นกล้าก่อน
เรียบร้อย
ปิดแล้วเงียบขึ้นเยอะ
เรียบร้อย
โอ้ยเงียบขึ้นเยอะเลย <laughs> คนหามันเอ๋อครับดู
เอ้ ยคนเดินตัวเดินเอ้ย
คนหามันเอ๋อครับทุกคน
อันแน่อันแน่ อันแน่
เอ็งอยู่ดิ
ไปไหน
คนหามันเอ๋อครับ
อุ้ยใครวะ
โหคุกกี้เสียบทาย
ใครวะ ไม่ใช่
อันแน่อันแน่ยิงมั่ว
เอ้ยอะไรวะ
ชิวอะครับ
เดินมั่ว
ชิวอะครับโอ้ย
ยิงอะไรอ่ะโอ้ยิงอะไรอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
เอ็กหล่อรอเลยครับ
เมื่อกี้มีกัน 3-4 คนเลย
ชิวอะครับ
มองไม่ทัน
โอ้โหโอ้โห
ชิวอะครับหาไม่เจอหรอก
รอแล้วอ่ะ
หาไม่เจอหรอก
หาไม่เจอหรอก
ซันนี่ซันนี่ดู
เฮ้ย เฮ้ย
ซันนี่ดูไลฟ์ซันนี่ดูไลฟ์
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู ผมไม่ได้ดู
จบแล้วจบแล้วเดินมายิงเฉยอะทุกคนโอ้จบแล้ว
ผมไม่ได้ดู ผมไม่ได้ดู
ทุกคนครับซันนี่ดูไลฟ์อะครับ
ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงผมไม่ได้ดู
ซันนี่อะ
<laughs>
ผมรอดครับผมรอด
เมื่อกี้พี่รุจอยู่ข้างๆผมเลยอะ
เขาดูไลฟ์ เออพี่เชื่อว่ามันดูไลฟ์
ผมไม่ได้ดู ผมสาบานเลย
ทำไมมันยิงพี่วะมันไม่ยิงกระถางเลยนะ
พี่รุจผมเนียนไหมครับพี่
เนียนดิ
ผมยิงกระถางก่อนแล้วมันไปโดนนะนี่
เอาเฮ้ยพี่อย่าพูดดิเฮ้ยพี่เกินไปนะ
ผมยิงกระถางก่อนตอนแรก
ชื่อว่าครับหาไม่เจอหรอก
เสียงใช้เสียงตลอดแล้วอะ
ตอนนี้อย่าดูไลฟ์นะ
ผมไม่ดูครับ
สวัสดีทุกคนนะครับโอ้โหมีชาวญี่ปุ่นมาคอมเมนต์ด้วย
ก่อนฝึกมาดีรอบเนี้ย
คิโมจิ
คลิปช่องไม่รู้ดังถึงประเทศต่างประเทศเลย
ไม่แปลว่าสวัสดีแปลว่าสวัสดี
ใช่กฤษดาบอกว่า กะโหลกกันเซเว่นเซเว่นกันกันนะบะ
เขาคงบอกว่าหอยอะหอยอะ
ตอนนี้ทำอะไรอ่ะ หาอะไรในนั้นไม่มีคนหรอกคนอยู่ข้างนอกหมด
เฮ้ยพี่รุเห็นได้ไงวะ หัวปลาเปล่า
เออรอบนี้มาฝึกมาดี
หัวปลาชัดเจน ร้อย
ไม่น่าพูดเลยผมอะ
ตอนนี้ขึ้นไปทำอะไร ลงมา พี่อยู่ข้างหลังเองอ่ะ
ชัดมาก
แดนแอดการ์ด
เหลือเฟือ2 นาทีกว่าเนี่ย
เตรียมตัวกระทืบคนหาครับ หมัดพร้อม
มันตีได้ก็ดีดิพี่
อย่าเลยครับอย่าเลยเดี๋ยวลงมาตี นนท์ คืออะไรนนท์ลงมาตีเมื่อกี้
ไม่มีอะไร
พี่รุจไม่ได้แปลงร่างเหรอ
หมายถึงพูดในบ้านไงเออพูดในบ้านอยู่ไงเออแบบอะไร
มันต่อยไม่ได้
ไอ้นนท์ผม
เสียงยึดไหลหรือเปล่าเนี่ย
ใส่นวมครับใส่นวม เอ้ยเต้นทำไมอ่ะ
เต้นเองเฉยเลยอะดูดิเต้นเองเฉยเลย
อยู่ดี
เต้นทำไมอะครับ
อยู่ดี
เมื่อกี้แถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มี
เอ้ยงงเจอกันสเต็ปใส่เอวขั้นเทพของทวิสกอต
<laughs> งง
พี่รุจไม่ได้แปลงร่างอย่างนี้ด้วย
ก็ว่าดีครับ ทำไมอยู่ไกลจังล่ะครับซันนี่
แถวนี้มีแถวนี้มี ต้องไม่พลาดเหลือ50 วิเย้ย
ซันนี่อยู่ไกลเกินเอ้ยหนีแล้ว
เฮ้ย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 กระถางต้นไม้กระถางต้นไม้
หนีแล้วหนีแล้วเอ้ยยังไม่ใช่
เฮ้ยพี่รุจอยู่ไหน
เอ้ยใส่เอวไป
คนไม่แปลงจะหาง่าย
ทาวิสกอตใส่เอว
คนไม่แปลง
เอ้ยใส่เอว
คนไม่แปลงอยู่ไหนวะ The fuck
ทาวิสกอตใส่เอว
เฮ้ยเหลืออีก2 คนนี่หว่าไม่ได้มีแค่พี่รุจ
ใกล้700,000 sub แล้วนะพี่รุธขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคน เห็นโล่ตรงนั้นไหมฮะ อยากได้สีทองแล้วนะครับฝากกดติดตามด้วย <laughs> ตอนนี้พี่เนียนอยู่
เอ้า
สงสัยจะแชมป์ว่ะ easy
โอ้แพ้ เนียนเกิน
<laughs>